ท่านอยู่เจ้าโหดร้ายมากทนไม่ไหวที่จะทิ้งภรรยาไป เจ้าสามารถดักจับคนร้ายได้ใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้ทำมาโดยตั้งใจเนาะ ถ้าใจคนไม่ดีเท่างูกลืนช้าง ครอบครัวของข้าขายอักษรและภาพวาดให้กับเจ้า ธุรกิจดีขึ้นหลายระดับแล้ว เจ้ารวยพอแล้ว ทำไมเจ้าถึงช่วยมันด้วย เงินทำอะไรได้ในโลกนี้ ครั้งสุดท้ายที่ข้าเกือบจะล้มละลาย เป็นเพราะข้าขายตำนานการจากไปตะวันออก เป็นการส่วนตัว แม้เจ้าหน้าที่ของรัฐตัวเล็กๆ ก็สามารถไปที่บ้านของข้าเพื่อรีดไถเงินได้ แล้วส่งข้าเข้าคุกได้ตั้งสามครั้ง ทำไมกัน ข้าได้เห็นแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะมีเงิน แต่สิ่งที่จำเป็นในโลกนี้คืออำนาจ เจ้าใช้เงินจำนวนมากในการแต่งงานกับสู้หยง แม่บ้านของคุณนางเจิ้นหยวน และมอบภรรยาของเจ้าให้เขานอนด้วยใช่หรือไม่ ทำไมเขาถึงรู้เรื่องนี้ล่ะ หลังจากที่เจ้าถูกแบล็กเมย์จู่ๆก็มีคนปกป้องเจ้า เปิดมือของทุกฝ่าย และซื้อทุนจำนวนมากเพื่อให้เจ้าสามารถเปิดร้านหนังสือเทียนเฟิงอีกครั้ง ข้าแค่ต้องการตรวจสอบว่าใครแตะต้องเจ้าในเวลานั้น และข้าสามารถหาเป้าหมายได้ และสิ่งที่ตระกูลซูมีก็คือเงิน และสิ่งเดียวที่เจ้าใช้ได้ก็คือภรรยาของเจ้า เส้นหลังอย่าพูดเรื่องไร้สาระ เราไม่เกี่ยวอะไรกับท่านซูหยงเลย หลังจากมอบภรรยาของเจ้าแล้ว ทรัพย์สินของตระกูลของเจ้าก็ถูกเก็บไว้แล้ว เจ้าไม่คิดว่าคฤหาสน์ของคุณนางซวนบูไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุ่งงั้นหรือ นี่คือเมืองหลวงของอาณาจักร และคฤหาสน์คุณนางซวนบูของเจ้าก็เป็นเพียงเต่าที่ไม่เคยขยับออกจากรัง พวกเขาตกลงให้เจ้าเป็นข้าราชการแล้วหรือยัง ฉันก้าวตราบใดที่ข้าช่วยพวกเขา พวกเขาก็จะสามารถช่วยข้าได้รับสถานะได้ จากนั้นไปที่สำนักกิจการภายในของซูหยง เพื่อรับผิดชอบในการซื้อหยก ฮ่าฮ่าฮ่าข้าฟังอยู่ก็จะได้เป็นข้าราชการตั้งแต่นั้นมา คนที่หลอกลวงข้าในตอนนั้นอยู่ระดับสูงสุดของชั้นที่เก้า และตอนนี้ข้าก็เหมือนกัน และตำแหน่งของข้าก็ดีกว่าพวกเขา ผลประโยชน์ทำให้จิตใจมืดมน กำไรทำให้จิตใจมืดมน เส้นหลางเจ้าเป็นลูกเขยคุณนาง และอิทธิพลของเจ้าในเมืองหลวงก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าข้ามากนัก อย่าบังคับตัวเองให้แสดงออกต่อข้า ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เจ้าชนะในการตัดสินในชั้นศาลแล้ว เจ้าคิดว่าเจ้าชนะจริงๆงั้นหรือ พรุ่งนี้เจ้าได้ร้องไห้แน่ เมื่อคลื่นลูกใหญ่กวาดล้างตระกูลจีนของเจ้า ลูกเขยตัวน้อยอย่างเจ้าก็จะถูกบดแหลกเป็นชิ้นๆ เจ้าอ้วนเขาพูดแบบนี้ตอนเป็นเพื่อนกับเจ้างั้นหรือ เขาชอบชี้ให้เห็นถึงอาณาจักรและเขียนถ้อยคำที่หลงไหล รอก่อนเถอะในอีกสองสามวัน เรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับจินมู่ชงจะแพร่กระจายไปทั่วอาณาจักรนี้ เมื่อถึงเวลาตระกูลจีนของเจ้าก็จะถูกหลายพันคนกล่าวหา และก็จะไม่มีใครสนความจริงอีกต่อไป อยู่ฟังคนนี้พูดมากเกี่ยวกับกิจการระดับชาติ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาณาจักรอยู่เสมอ เขาเป็นเพียงนักขับร้อง และเป็นเหมือนพวกเกรียนคีย์บอร์ดระดับแนวหน้า อยู่ฟังข้าจะเป็นคุกให้เจ้า โอ้วังชียังต้องการจัดห้องให้อยู่ฟังงั้นหรือ เห็นไหมนี่คืออำนาจนี่คือเมืองหลวงแม้ว่าเจ้าจินมู่ชงจะเป็นลูกชายของตระกูลขุนนางแต่เจ้ายังต้องอยู่ในคุกอย่างเชื่อฟังสำหรับข้าแล้วข้าสามารถอยู่อย่างสะดวกสบายในห้องของข้าและเพลิดเพลินไปกับอาหารและเครื่องดื่มดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ด้านนอกเรือนจำ เจ้าของร้านอยู่ข้าได้ยินมาว่าภรรยาของเจ้าทำอาหารเก่งมากโดยเฉพาะหอยเป๋าฮื้อ จริงแท้แน่นอน ทราบแล้วทราบแล้วคุณนายเฉินแค่ตามข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแสดงทักษะการทำอาหารของเจ้าให้ผู้ใหญ่ได้เห็น นางเฉินใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าพยายามปกปิดรอยแผลเป็นบนหน้าผากเป็นอย่างดีที่สุดจากนั้นเขาก็เข้าไปในห้องของว่านเหนียนจูหลิงหวังฉีและแสดงให้เขาเห็นทักษะการทำอาหารของเขา ห้านาทีต่อมา การแสดงทำอาหารจบลงแล้ว ท่านหวังสุดยอดมาก ทักษะการทำอาหารของครอบครัวเฉินนี่ดีมากไม่น่าแปลกใจเลยที่อาจารย์ซูหยงทานอาหารสามมื้อแต่หยูฟางก็โหดเหี้ยมเช่นกันเพื่อที่จะได้เป็นข้าราชการชั้นเก้าเขาจึงส่งภรรยาของเขาไปทุกที่ จินมู่ฉงทำเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงงั้นหรือเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนถึงเวลาที่ข้าจะดื่มชาสักถ้วยแล้ว ท่านหวังที่เส้นหลางทำให้ข้าอับอายครอบครัวท่าต้องการให้เขาตาย ฆ่าเขางั้นหรือเป็นไปไม่ได้หรอกวังขุนนางซวนหวูนั้นทรงพลังและถึงพวกเขาไม่มีรากฐานในเมืองหลวงดังนั้นพวกเขาจึงถูกรังแกและเหยียดหยามโดยพวกเราเช่นนี้อย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าพวกเขาเนื่องจากพวกเขาจะบังคับให้ขุนนางซวนหวูก่อกบฏ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไร้ประโยชน์ที่ข้าจะถูกสัตว์ร้ายอย่างเส้นหลางทำให้อับอายหรือไม่ เอ๊ะ เรื่องการแก้แค้นไม่เป็นไรเส้นหลางอาศัยอยู่ที่พักของตระกูลจินพรุ่งนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดกล่าวโทษจินมู่ฉงเรื่องอื้อฉาวของเขาจะทำให้ทั้งเมืองหลวงตกใจ ในเวลานั้นจะมีคนจัดกลุ่มคนพาลกลุ่มใหญ่เพื่อปิดล้อมที่พักตระกูลจิน จินมู่ฉงข่มขืนผู้หญิงบริสุทธิ์ในเมืองหลวงของเราต่อยเด็กหญิงวัยสองขวบเตะผู้หญิงวัยหกสิบปีอะไรต่างๆมากมาย หลังจากที่จินมู่ฉงปลุกเร้าความโกรธของสาธารณชนเขาก็สามารถรวบรวมหลายพันคนเพื่อปิดล้อมที่ผาตระกูลจินได้อย่างง่ายดาย เจ้าค่ะเมื่อถึงเวลาลานตระกูลจินจะถูกเผาทิ้ง เมื่อผู้คนหลายพันคนรีบเข้าไปในลานบ้านตระกูลจินพวกเขาก็จะสังหารผู้หญิงที่เส้นหลังนำมาเขาไม่ได้ดุฆ่าที่ไร้ประโยชน์งั้นหรือแล้วปล่อยให้ผู้หญิงของเขาถูกติดตามไปสู่ความตายอย่างลึกซึ้ง หลังจากออกมาจากห้องขังองค์ชายห้าก็ส่งเส้นหลางไปที่ลานตระกูลจินด้วยตนเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ในห้องพิจารณาคดีน่าทึ่งมากเพียงแต่เรายังทำได้แค่เลื่อนเวลาออกไปความยากที่แท้จริงอยู่ที่ศาลพรุ่งนี้ เอ๊ะทำไมถึงหยุดรถล่ะ กราบทูลฝ่าบาทมีเพลิงไหม้ทางวิหารศักดิ์สิทธิ์ มันจบแล้ว สะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิหารศักดิ์สิทธิ์ถูกเผาทิ้งงั้นเหรอ นี่คือโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักวิชาการทั่วอาณาจักร นี่เป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งกว่าการขุดหลุมฝังศพของจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้ว นี่คือหนามบนท้องฟ้า ใคร ใครเป็นคนจุดไฟกัน พวกนักรบทูตเฉียง สุดยอดจริงๆ ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนเนื้อหาการสนทนาในศาลในวันนี้เท่านั้น แต่ยังสามารถทำให้ตระกูลซูต้องเดือดร้อนอีกด้วย เพียงแต่ว่าการเผาวิหารศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นมาตรการล่าช้าเช่นกัน ไม่ช้าก็เร็ว คดีข่มขืนของจินมู่ฉงก็จะถูกเปิดเผย ดังนั้นเราจึงต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอของมันทันทีและตลอดไป ฆ่าทางครอบครัวของยูฟางและฆ่าพวกเขาพรุ่งนี้ เด็กหญิงตัวน้อยทั้งสองจะถูกไปไว้ชั่วคราวในบ้านขององค์ชายห้า ไม่ ไม่มีปัญหา ภรรยาของข้าชอบลูกมากที่สุด แล้ววิธีฆ่าครอบครัวยูฟางล่ะ เรียบง่ายและสบายตา ขอเพียงให้คนในเมืองหลวงอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่วุ่นวายดำเนินการ สำนักบริหารของอาณาจักรต้าหยานในอาณาจักรเย่ อ้อ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หนิงเหยียน เจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นหรือ ยุนหมิงเจ๋อทูตของจักรวรรดิต้าหยานประจำอาณาจักรเย่ เจ้าชายจือเหยาแห่งจักรวรรดิต้าหยานผู้ยิ่งใหญ่ ชายที่โด่งดังที่สุดในเฉินโหล และฉูกวงแห่งอาณาจักรเย่